สวัสดีค่ะ
อ่ามา
ค่ะน้องคิม
กับพรีเซนเตอร์เนาะ
เดี๋ยวไว้ balance แป๊บนึงนะพี่คิม
อ่ะพรีเซนเตอร์คนสวยค่ะยังไงคะ
ค่ะ
อ่ะค่ะค่ะค่ะรอรอเปลี่ยนโลโก้แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะปักปักอันนี้ไงโลนี้แล้ว
อ่ะ
มาละ
ค่ะกับเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์วันนี้ค่ะ
เอาเลยไหมคะ
เอาเลยลูก
อ่าโอเค
โอเคค่ะ รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของ
อ่า
Bioactive ค่ะ ซึ่งเป็นตัวเอ่อ Concentrated Liquid Gold อะค่ะ เป็นตัวสีทอง ซึ่งช่วยมันคือผลิตภัณฑ์ มันคืออาหารเสริมที่มากกว่าอาหารเสริมอะค่ะ เพราะว่ามันช่วยซ่อมแซมจากภายในสู่ภายนอกเลยอะค่ะ
แต่เมื่อกี้บอกว่า
หลายคนก็จะว้าวเหมือนกันว่าเอ้ยคิมมาเอ่อจอยกับที่นี่ได้ยังไงอะไรยังไง
ใช่พี่เมย์แบบว่าเลือกมาเลย
ใช่ ใช่ค่ะ จริง ๆ คือรู้จักกับพี่เมย์มามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็ก็มีการคุยงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เห็น Product ต่างๆ ที่เขาตั้งใจทำออกมามาก ๆ เลยอะค่ะ แล้วก็พอพอเขาเล่าเรื่องสูตรตัวนี้ให้ฟังคือไม่ลังเลเลยอะค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่กินแบบคอลลาเจน Bioactive อยู่แล้วด้วยค่ะของเขา
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าแบบเห็นความเปลี่ยนแปลงของผิวจริงๆอะค่ะ พอเขาติดต่อมาปุ๊บก็คือแบบรับเลยค่ะ แล้วก็พอฟังเรื่องสูตรอะไรต่างๆ
อ่า
ก็รู้สึกว่าแบบ innovative มาก แล้วก็ว้าวมากๆเลย คือแค่แบบสโลแกนของเขาอะค่ะ tagline ก็คือแบบ gold drink one drop แล้วก็เอ่อเอ่อ one drop stop aging ก็คือสามารถแบบ stop aging ได้จริง
เออ
ๆ เลยค่ะแค่
เออ
drop เดียว
อ๋อคือมันตอบโจทย์เรายังไงบ้างดีกว่าที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราต้องต้องมาแล้วต้องเป็นแล้ว
รู้สึกว่าตอบโจทย์มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าคิมเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของ anti aging แล้วก็เรื่องของสุขภาพอยู่แล้วค่ะ การที่แบบเราจะเลือกอะไรเข้ามาใส่ร่างกายของตัวเองเนี่ยคิมก็ค่อนข้างแบบ picky มาก ๆ เลยอะค่ะ แล้วก็พอพอเป็นตัวเนี้ยมันช่วยซ่อมแซมถึงระดับเซลล์ผิวเซลล์เซลล์ข้างในของเราเลยอะค่ะ จนทำให้แบบพอข้างในมันดีมันก็จะออกมาเปล่งปลั่งไปข้างนอกได้อะค่ะ
เรียกได้ว่าหายากมากกับผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมขนาดนี้ถูกไหม
เรียกว่าหายากค่ะ แล้วก็แบบต้องต้องไปถามพี่เมย์นะคะ เรื่องสรรพคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเราฟังแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน Amazing มาก ๆ เลยอะค่ะ เพราะว่าเขาเอาของดีมาจริง ๆอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้อาจจะแบบอาจจะราคาแรงกว่าตัวอื่น ๆ นิดนึงค่ะ
เออ
แต่ว่าเออรับรองว่าต้องชอบมาก ๆ แน่นอน ก็คืออยากให้ทุกคนได้ลองกัน แล้วก็เปิดใจลองตัว Concentrated Liquid Gold ด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออร่อยมากจริงจริง
เออ
อร่อยมาก
อร่อยจริง
สีทองค่ะ
สีทอง
ใช่
Golden
มันมีวิธีการกินยังไงเพราะว่ามันเป็นรูปแบบใหม่ๆที่เป็นแบบน้ำแบบ
ใช่
เออ
ก็ไม่
แบบ basic มาก
ใช่ ก็คือแบบว่าก็จะเป็นตัว ตัวซองเนาะคะ
ต้อง
แล้วก็แบบปิด แล้วก็เทใส่แก้ว ก็คือสามารถกินกับโซดา
เออ
หรือว่ากินกับน้ำเปล่าเย็น ๆ ก็สดชื่นใจมาก แนะนำให้กินตอนเช้าค่ะ
อา
เนี่ยเขย่าแล้วก็สวยเลยบีบปุ๊บเขย่าปั๊บ
สวยเลย
ใช่ค่ะ อย่างตัว ตัวคอลลาเจนคิมก็ได้กินนะ อย่างก่อนมางานเราก็ได้มีการทดลอง แล้วก็ boost boost ผิวเราดูซิว่าแบบจะได้ผลจริงหรือเปล่า อย่างที่เขาเคลม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองจากตัวคอลลาเจนก่อน
เออ
อะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ผิวมันลื่นจริง ๆ อะค่ะ
เออ
คือเห็นเลยว่าแบบมันต่างอะค่ะ คือผิวมันลื่น
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันใสแล้วมัน fresh ยิ่ง ยิ่งพอได้กินตัว Gold อะค่ะ รู้สึกว่า ว้าว แบบเป็นอะไรที่เป็น combination ที่ดีมาก ๆ ของพี่เมย์เขาเก่งมาก ๆ จริง ๆ
อ่ะอยากให้คิมฝากผลิตภัณฑ์ดีๆที่มาในรูปแบบใหม่
ฝาก เออ
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Concentrated Liquid Gold นะคะ ก็เป็น innovation ที่แบบล้ำมาก ๆ มากกว่าผลิตภัณฑ์ดูแล อ่า ผิวนะคะ แต่ว่าคือสามารถเข้าไปสู่ถึงแบบเซลล์เลยอะค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองกันค่ะ
พี่คิมขออนุญาตฝาก
อ่าคิมสวยขึ้นนะลูก
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เออเป็นไงบ้างคะแบบโอ้ยิ่งแต่งยิ่งสวยยิ่งตั้งแต่มีสามีสวยขึ้นทุกวัน
โอ๊ย กินตัวนี้ค่ะ <laughs> Concentrated Liquid Gold ค่ะ
อา
เราก็จะเป็นร่างทอง
อุ๊ย ร่างทอง
ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้แบบมี plan อะไรไหมคะกับพี่หมากคุณ
plan อะไรเหรอ ก็วาง plan เอ่อ ครบรอบงานแต่งงานเนาะเดือนหน้า
อ๋อ แป๊บ ๆ แป๊บ ๆเปล่า
แป๊บเดียวจะสองปีแล้วอะ สองปีเร็วมาก
เออ
จัดงานแต่งคือยังจำได้ทุก moment เลยอะว่า detail งานอะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าเชื่อว่ามันสองว่าผ่านมาสองปีแล้วอะ
เออแล้ว plan ไว้
แต่เหมือนคู่เราเหมือนคู่เราฮันนีมูน
ตลอด
เออสองปีผ่านไปก็ยังเหมือนฮันนีมูนกันอยู่
ไม่
มันจะหวานอะไรขนาดนั้น
เราก็เที่ยวกันปกติ
เนาะ
อะ แล้วปีนี้ที่ plan ไว้มันมีอะไรที่จะดูแบบเซอร์ไพรส์ได้มากกว่าปีแรกไหม? เออ
ปีนี้เหรอคะ ก็จริง ๆ ปีนี้ก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะไปไหน เมื่อเช้ายังคุยกันอยู่เลยว่าแบบเราจะไปไหนดีไหมอะ แต่แบบ
อา
ไปต่างประเทศก็ไม่ทัน เพราะว่าต่างคนต่างก็มีงานมันชนกับวันครบรอบพอดี
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ก็เลยแบบ เอ๊ะ หรือเที่ยวไทยเนี่ยแหละ
อา
อาจจะเที่ยวทะเล อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เราห่วงไหมเวลาพี่หมากเที่ยวทะเลพี่หมากชอบชอบปล่อยจอย
ชอบโชว์อะชอบโชว์อะ
service อ่ะ
ไม่โชว์ที่เมืองไทยก็โชว์ที่เมืองนอก
ก็คืน
อะไรอย่างเงี้ย
คืนให้
คืนกำไร
ทุกคน
อ๋
เหรอ
นะคะ ใช่
รู้สึกไงเวลาเขาโชว์เหมือนเหมือนณเดชน์ก็โชว์เอาไปด้วยกันก็โชว์เรารู้สึกยังไงมีห่วงไหมนะวันเนี้ยในในฐานะภรรยาคุณ
อ
มีห่วงไหมเหรอ ก็นิด ก็นิดหนึ่ง ถ้าเขาตั้งใจมาก
อ๋อ
เราจะรู้ได้ไงเขาตั้งใจ
เขาเขาเคยมีเขาเคยมีเจตนาที่ตั้งใจมากๆไหม
มีค่ะ
จับได้ยังไง
ก็แบบไม่ยอมกินอะไร เพราะจะโชว์ซิกซ์แพ็ก อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อ๋อ
ปล่อยโป๊ะแล้ว
เราก็จะกินเถอะ
เออ
กินเถอะกิน
เออ อ่ะ
คือเราจะไม่ยอมให้เขาแบบมีโอกาสได้โชว์
เถอะ ได้ โชว์บ้างแต่ว่าแบบเอออย่าบ่อยเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น
อย่าบ่อยอย่าบ่อย เออ เออ
มันห่วงมันห่วงหรือมันยังไงมันหึงมัน
ห่วง
ก็ห่วงนิดนึง
เอ้ย
ห่วงห่วงแบบไปนั่งเช็คคอมเมนต์สาวๆที่เข้ามาแซวสามีเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อ
อะไรรู้สึกไงเวลา
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
เวลาเขาโชว์แล้วคนชอบมาใส่ไฟลุกในไอจีแบบไฟลุกไฟ
เออ
เออ
ไฟลุกไฟลุกใต้ไอจีเต็มเลย
ลุกอะไรเงี้ย
จริงๆก็ภูมิใจนะใจหนึ่งก็รู้สึกภูมิใจอ่ะที่แบบว่าเออมีคนแบบเห็นแล้วแบบเออเขาหุ่นดีเขาหล่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแต่อีกใจหนึ่ง
อีกใจหนึ่งมันบอกว่าไง
อีกใจหนึ่งก็แบบเออพอเถอะ
โอ๊ย ไม่แล้วแล้วเขาเป็นหนุ่มฮอตอย่างที่คนมาไฟลุกใต้ไอจีอย่างนั้นไหม
ยังไงอะคะ
เขาเป็นหนุ่มฮอตไหม
เออเพราะเขาบอกว่าพอพี่หมากแต่งงานแล้วพี่หมากก็จะฮอตมากขึ้น
ก็ฮอต
เออ
ก็แน่นอน
อันนี้จะพูดอะไรว่ายังไงก็เป็นของฉันเหรอหรือว่ายังไง
เอาอวดสิอวดสิ
ฮะ
อวดสิอวด
ก็ได้ก็ชื่นชมไปนะคะ
เออ
He's mine เนอะ
เออ
คือถ้าไม่ติดจะหยิบทะเบียนสมรสขึ้นมาด้วยนะ
ของฉัน
เออ
ใช่แต่ว่าอยู่อยู่ในกรอบแล้วใช่เอาเอาต้องพกไปด้วยทุกที่
เออ ไม่
ก็ได้แค่มองอะเนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
อย่างล่าสุดที่ณเดชน์เขาลงลงรูปถักเปียอ่
อ่ะนะ
อ๋อ
ะเราก็ทำไปเข้าไปส่งไปแซวอันนี้คือส่งสัญญาณอะไรยังไงให้คุณสามีเราคะ
ก็คือ <laughs> ก็คือก็คืออยากให้พี่หมากมี moment แบบถักเปียแบบนี้บ้าง
อ่า
คือพี่หมากเป็นผู้ชายแบบ
แมนแมนเลย
แมนแมนแบบ
เออ
แมนแมนไปไหนคิมเคยให้เขาแบบลองบีแบบถักเปียให้หน่อยได้ไหมจะไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันถักไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็เขาวางแบบเขาอยากมีลูกผู้ชายไง
หรือเปล่าไม่ท
ใช่
เออ
เขาก็ยังยืนยันอยู่แต่ว่าเราก็พยายามจะเปลี่ยนความคิดเขา
เออ เพราะเราอยากได้ผู้หญิงอย่างเงี้ยเหรอลูก
จริงๆคิดอะไรก็ได้แต่คิดว่าผู้หญิงก็น่ารักดี
อ้าว
เออก็มีทั้งสองคน
เออ สอง
ไม่
มา
เออ
ไม่
เออ
คนเดียวยังไม่รู้จะเมื่อไหร่เลยเนี่ย
เออ
จริงๆนะณตอนนี้เราพร้อมหรือยังหมายถึงเรื่องสุขภาพที่ก่อนหน้านี้มันต้องไปคอนติ
แล้วพอ ไป
เออ
ใช
follow up อะไรอยู่อะ
แล้ววันนี้มันมันโอ
่
ไรอย่างเงี้ย
เคหรือยัง
ตอนนี้ก็คือสุขภาพแข็งแรงแบบกลับมาปกติร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ แต่ว่าเรื่องของ
อ่า
จิตใจดีกว่า ที่ตอนนี้มันรู้สึกว่า พอมันป่วยตอนนั้นมันมันก็เลยไม่ได้อยากจะมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็เลยทิ้งช่วงมา
อ่า อ่า
แล้วก็เออก็เลยโฟกัสเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักค่ะตอนนี้
อ่า
ยังต้องไป check up กับคุณหมอไหมอะคะ
ก็ยัง follow up อยู่เรื่อยๆค่ะ
อ่า
คุณหมอว่ายังไงบ้างจริงๆแล้ว
จริงๆ ตอนนี้ก็คือหายหายแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเลยค่ะเพราะบอกว่าแบบตอบสนองกับยาได้ดีมากๆแล้วก็บวกกับดูแลตัวเอง
อ่า
ดีมากมากกว่าเดิมอีก
อ่า อ่า
มันมันมีโอกาสกลับมาไหมครับพี่คิม
ด้วยซ้ำ จริงๆโรคอันนี้มันก็มีโอกาสกลับมานะคะแต่เราก็คือต้องดูแลตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะไม่แล้วตอนนี้ต้องกินยาอีกไหมหรือต้องฉีดอะไรอีกไหมไม่ต้อง
อ่า
ตอนนี้ยังไม่ต้องค่ะ
อ่า
ตอนนี้เป็นการ กลับสู่ routine เดิมที่แบบดูแลตัวเองออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำคัญที่สุดคือการพักผ่อนไหมคะ
สำคัญที่สุดคือการพักผ่อนจริงๆก็ก็สำคัญมากๆเลยเหมือนกันนะคะอันนี้ก็นอนสองทุ่ม
สองตื่น
ตื่นหกโมงเช้า
เอ
เออ
ใช่
ออ่ะ
พยายามดูแลตัวเองค่ะ
เออ อ่ะ
อ่ะละ
ขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องนิชาเรื่องนิชาที่เป็นดราม่าเห็นปะ
น้องนิชาไปซับหน้า
อ๋อที่ซับหน้าใช่ไหม
เออมัน รู้สึกยังไงแค่แบบมันเป็นแค่ช็อตนิดเดียวแล้วก็แคปมา
มัน มันช็อตเดียวแต่ดราม่ายิ่งใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยิ่งใหญ่เลยเหรอ
โอ้ คนบอกไม่เหมาะสมอย่างงู้นอย่างนี้
ฮะ
นิชาโดนเยอะมาก
เขารู้ใช่ไหมว่าเขาแต่งงานแล้วอ่ะ
เออเขาเลยอาจจะมองว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะแต่งงานแล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
คนไปว่าน้อง
คิมว่าคิมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรในการซับนะคะ
อืม เออ
แล้วก็แล้วก็คิดว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานที่เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราก็มีการซับให้กับพวกเพื่อนๆที่เราแบบว่าทำงานด้วยอย่างวันนั้นคือเหมือนเหมือนพี่หมากจะช่างแต่งหน้าเข้ามาไม่ได้มั้งเหตุการณ์นะแล้วก็เหมือนมีอะไรติดหน้าด้วย
เออ เพื่อนเรา เออ เออ เออ
มันก็เป็นเรื่องปกติมากเลย
เออ รู้สึกเห็นใจไหมคะที่แบบว่าอะความมีน้ำใจของน้องเขากลับต้องมาโดนดราม่าอะไรแบบเนี้ย
อืมมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆมันเป็นมันเป็นเยอะเลย
จริงเหรอ ว่าไม่เหมาะสม
ใช่ใช่
เออดูหนังดีกว่านะคะปากกัดตีนถีบอะค่ะ
เออไอไอ
ปากกัดตีน
แล้วก็ไปอินในเรื่องในในหนังดีกว่าค่ะ
ปากกัดตีนถีบปากกัดตีนถีบ
มากัด
ปากกัดตีนถีบ
ปากกัดตีนถีบ
เออ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าคือดราม่าอย่างนี้ไม่กระทบกับหมากกับคิมเลยเพราะว่าไม่ได้สนใจ
ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรยิ่งเรื่อง
ไม่คิมคิดว่ามันชัดเจนมากเลยอ่ะมันคงไม่มีใครมี intention แบบ
อืม
หรือความตั้งใจที่จะแบบทำอะไรอย่างนั้นหรอกค่ะ
เออ
แล้วพี่หมากได้เล่าให้พี่ติ๊กฟัง
ไม่ได้เล่าแต่ว่ามีคนแท็กมามีผู้หวังดีแท็กมาเยอะเลย
เออใช้คำว่าผู้หวังดี
ใช่ ใช่แล้วเราก็เออแล้วทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อะไร
เออ แล้วแล้วพอหลังจากเกิดเรื่องได้มีการคุยถามอะไรกับพี่พี่หมาก
ก็คุยก็คุยที่แบบว่ามีอะไรติดหน้าแล้วก็เป็นแบบจังหวะที่ช่างแต่งหน้าเข้ามาไม่ได้อะไรประมาณนั้น
เออ ช็อตแป๊บเดียวเองด้วยเนาะอะไร
ใช่ค่ะ
โอเคครับโอเค
อ่ะก็เคลียร์เคลียร์ไป
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อินเสิร์ตกัน
ค่ะ
สวยนะ